งาม เฮ็ดของหวานนะจ้ะหอมหอมอื้อตายแล้ว ไปยกขึ้นห้องห้างบ่พี่น้อง มันหอมกับห้องน้ำจักหน่อยกันนะจ้ะ ผักอีเหลืองามงามพุ่นน่ะจ้ะ มาเด้อไผสิมาเอาไปอั่นอ้อมน้องคุ้ยก็มาเอาเด้อผักอีเหลือแกงบักหอยเด้อจ้ะ นี่จ้ะ อันใบนี้มันมักน้ำตัวปลูกมองมองมีน้ำมันมากมากมองนี้มันขอบคุณจ้า คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าผู้ใดมากะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยายนำเด้อจ้า เนี่ย นี่เลย บรรยากาศช่วง บ่ายโมงบ่ายสองจ้า เข้าสวน ชมสวน ใบเตยก็งามงามเบาแล้วก็สิ เด็ดเอาจังน้อยไปใส่ตู้เย็น ผ้าส้มสวน ใบเตย เศร้าเลี้ยวเอ้ยมาเยี่ยมบ้านยายเด้อ กล้วยกำลังสิสุกเด้อนี่พุ่น มามาบืดเนี่ยอยู่เนื้อกินเด้อจ้า อ่ะพุ่นอ่ะ ความงามพุ่นอ่ะ อยู่ข้างเฮียนสวนข้าง คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าผู้ใดมากะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยายนำเด้อจ้า เฮียน นี่เลย เศร้าเลี้ยวเอ้ยมาเยี่ยมบ้านยายเด้อ กล้วยกำลังสิสุกเด้อนี่พุ่น มามาบืดเนี่ยอยู่เนื้อกินเด้อจ้า ผ้าส้มสวน ใบเตย หอมหอมอื้อตายแล้ว ไปยกขึ้นห้องห้างบ่พี่น้อง มันหอมกับห้องน้ำจักหน่อยกันนะจ้ะ หันอยู่ข้างทีก็เจ้านำมาตัดออก คำปลาใบผักอีเลิศ จ้ะ อ่ะพุ่นอ่ะ ความงามพุ่นอ่ะ อยู่ข้างเฮียนสวนข้าง ใบเตยก็งามงามเบาแล้วก็สิ เด็ดเอาจังน้อยไปใส่ตู้เย็น นี่จ้ะ อันใบนี้มันมักน้ำตัวปลูกมองมองมีน้ำมันมากมากมองนี้มัน คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าผู้ใดมากะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยายนำเด้อจ้า คือปีกายนี่ ท่มสวน ปลาเตย ผักอีเหลืองามงามพุ่นน่ะจ้ะ มาเด้อไผสิมาเอาไปอั่นอ้อมน้องคุ้ยก็มาเอาเด้อผักอีเหลือแกงบักหอยเด้อจ้าถิ่มจ้ะ ถิ่มจ้ะ ผ้าส้มสวน ใบเตย นี่จ้ะ อันใบนี้มันมักน้ำตัวปลูกมองมองมีน้ำมันมากมากมองนี้มันถิ่มจ้ะ ผ้าส้มสวน ใบเตย คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าผู้ใดมากะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยายนำเด้อจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อ เงี้ยน อีเลิศ งามงามใบเตย กล้วยจ้า กล้วยหอมมีแต่หวีงามงามพุ่นน่ะ งาม เฮ็ดของหวานนะจ้ามาเยี่ยมบ้านยายเด้อบืดแนวกินเด้อกล้วยพุ่นน่ะ กล้วยก็มีแต่งามงามจักหน่อยก็สิสุก มาเด้อพี่น้องมีเครื่องซักผ้าเราสวนตั้งไว้เทิง ก็เลยมักน้ำ กล้วยหอม ถิ่มจ้ะ ถิ่มจ้ะ เป็นกล้วย ผ้าส้มสวน ใบเตย ขอบคุณจ้า ไปในตู้เย็นก็หอมไว้ในห้องน้ำก็มีเครื่องซักผ้าแล้วสวนตั้งไว้เทิง ก็เลยมักน้ำ กล้วยหอม คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าผู้ใดมักกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยายนำเด้อจ้า หอมหอมอื้อตายแล้ว ไปดกขึ้นห้องห้างแบบพี่น้อง เศร้าเลี้ยวเอ้ยมาเยี่ยมบ้านยายเด้อ กล้วยกำลังสิสุกเด้อนี่พุ่น มามาบืดเนี่ยอยู่เนื้อกินเด้อจ้า ผ้าส้มสวน ใบเตย งามงามได้สองเครือ อืมอ่ะพุ่นอ่ะ ความงามพุ่นอ่ะ อยู่ข้างเฮียนสวนข้างมันหอมกับห้องน้ำจักหน่อยกันนะจ้ะ งามงามได้สองเครือ คือปีกายนี่ ชมสวน ปลาเตย ขอบคุณจ้า ปลูกสองปีนี่ละจ้า ปีกายนี่งามงามปีนี้บ่ปานใดพุ่น ปีกายมีแต่หวีใหญ่แต่ทิบสองหวีเขี้ยหนึ่งหอมหอมอื้อตายแล้วไปดกขึ้นห้องห้างแบบพี่น้อง ผ้าส้มสวน ใบเตย งามงามปลา ปลาใบเตย มันหอมกับห้องน้ำจักหน่อยกันนะจ้ะ สวนขาสวนขางเฮียน ต้นบอนต้นคา เพิ่นตัดออกค่ะพุ่นอ่ะ ความงามพุ่นอ่ะ อยู่ข้างเฮียนสวนข้าง สวนขาสวนข้างเฮียน ต้นบอนต้นคา เพิ่นตัดออกงามงามใบเตย กล้วยจ้ากล้วยหอมมีแต่หวีงามงามพุ่นล่ะมันหอมกับห้องน้ำจักหน่อยกันนะจ้ะ เป็นกล้วย งามงามจ้ะ เข้าสวนช่วง บ่ายสองบ่ายสามจ้ะ บรรยากาศช่วง บ่ายโมงบ่ายสองจ้ะ เข้าสวน ชมสวน มาเยี่ยมบ้านยายเด้อบืดแนวกินเด้อ